สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 8 กันยา65นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม มาดูที่ นอยพิเศษนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับทั้ง3นอยเลยนะครับนอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับมาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ52 25 18 81เด่น5วิ่ง8นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ84 48 93 39เด่น8วิ่ง3นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ31 13 31 55 15 51 เด่น1วิ่ง5ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ